มาดูงานที่ ไร่ตาดำครับ นี่ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะถึงแล้วครับ โอ้สวนข่าครับ มีกล้วยพันธุ์อะไรบ้างครับตาดำ
มีกล้วยไข่ แล้วก็กล้วยหอม
อืม
ก็มีข่าตะไคร้
โอ้ข่าก็สวย
ครับ
มีกล้วยไข่กล้วยหอมแล้วก็ข่าตะไคร้
อันนี้กล้วยหอมฝั่งนู้น
ตาดำปลูกเท่าไหร่นี่
ไม่ได้นับไม่ได้นับกอมันถ้าจะ ถ้าจะ ถ้าจะคูณเราก็ได้มันมี แถวละเจ็ดกอก็มันมีกี่แถวก็ไม่รู้ไม่ได้นับทีหนึ่ง
ไกลจัดเลยครับพี่ โอ้นี่ปลูกมะละกอสลับกับกล้วย ต้องดูแลเป็นอย่างดีครับ มีการตัดใบที่เสียแล้วใบที่แก่แล้วครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยใส่แกลบแล้วก็ทำให้หน่อใหม่มันแทงยอดเห็นว่าตาดำนี่แบบดูแลดีมากครับ อ๋อเอาแกบดำ ลุงดำอายุเท่าไหร่เราปีนี้
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เท่าแล้วคือเฮ็ดได้อยู่ ทำไมยังมีกำลังวังชาทำอยู่ วันนี้เอาปุ๋ยมาลงแกบดำเนาะ
ครับ
จะทำไปอีกนานเท่าไหร่
ก็ทำไปจนกว่าจะทำไม่ไหว
ทำไม่ไหวสักเท่าไหร่ครับแปดสิบปีพอไหม ร้อยปี
คงจะไม่ถึงแปดสิบหรอกมั้ง
นี่คือ ไร่ มะละกออยู่กลางกับกล้วยครับ นี่คือ กล้วยไข่ครับ ต้นสวยมากครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ นี่ครับ กำลังดิบกำลังโตขึ้นมาครับลูกใหญ่มากครับ แล้วเดี๋ยวเข้ากับใส่แกบดำเนาะใส่ปุ๋ย
ก็ คือถ้ากลับมาก็โดนกักตัว นครพนมมันก็คือมาจากต่างจังหวัดอ่ะนะ
โอ้ออกกำลังกายทุกวันเลยอ่ะ
ขายดี ฝั่งโน้นเป็นกล้วยหอม
โอ้ คือร่มกล้วย ให้ผมช่วยถือครับ
ไม่ต้อง
แล้วต้องใส่ถุงก่อนใช่ไหม
ใช่
โอ้ยางมันเยอะมากเลย
ถุงมี
โอ้ กล้วยหอมใหญ่มากครับตาดำ
อืม
กล้วยไข่ต้นใหญ่กับลูกเล็ก
อืม
นี่คือการจัดการแบบแปลงปลูกผสมผสานครับ มีกล้วยไข่ มีตะไคร้ แล้วก็มีข่า ระหว่างแปลงกล้วยก็มีการปลูกข่าสลับแซมเอาไว้ครับ ปลูกเป็นแปลงยาวๆแบบนี้ครับ ข่ากำลังสวยมากครับ คือข่าที่กำลังลงเง่าไว้ครับ แถวสวยงามมากครับ ใส่แกบเราก็ใส่ปุ๋ยครับ หน่อก็จะกำลังแทงขึ้นมาครับ นอกจากข่าแล้วครับ ก็มีการปลูกตะไคร้ สลับแซมกับแปลงกล้วยครับ แปลงตะไคร้ที่อยู่ระหว่าง กอกล้วยครับ เป็นระบบน้ำ นี่ครับคือระบบน้ำภายในสวนของตาดำ นี่คือแปลงปลูกครับ อืม เป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจมากครับ นี่คือขุดฟุตหนึ่งครับ โอ้ ลงไปฟุตหนึ่งแล้วก็เอาผ้ารอง แล้วก็ อ๋อ ให้มันอยู่ในดินตรงนี้ แล้วก็พอเราจะเก็บ เราก็ยกผ้าเลย อีกกี่เดือนครับถึงจะได้กระชายครับ
แปดเดือน
แปดเดือน
ก็ขึ้นแล้วแล้วก็
อ๋อ ก็คือเป็นคอกต้นกล้วย
ใช่
อ๋อ ก็คือจำกัดพื้นที่มัน นี่คือเรือนเพาะชำครับ เพาะต้นไม้ขายครับ มีพืชผักสวนครัวต่างๆ มีผักทุกอย่างเลยครับ ทั้งพริก มะละกอ สารพัดผักครับ มีความสุขนะเนี่ย เจ๊โอนี่ปลูกต้นไม้
เขาจะดูแลตลอด